ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นวันศุกร์เวลาประมาณแปดโมงกว่านะคะที่บ้านเรา Woodland Hills ใน Los Angeles นะคะแล้วก็ตอนนี้เรามาเดินออกกำลังกายซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะคือเราชอบที่จะมาเดินออกกำลังกายในตอนเช้าๆด้วยความที่ว่าที่นี่คือเราไม่ได้ทำอะไรมากแต่นะคะก็มีเวลาก็จะมาเดินออกกำลังกายแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราถ่ายคลิปในขณะที่เราเดินออกกำลังกายด้วยความที่วันนี้เราจะไปเขาเรียกว่าเป็นตลาดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยที่ที่เขามาอยู่ที่นี่ประมาณสี่สิบกว่าปีนะคะเราไปมาหลายหนแล้วแหละแต่ว่าก็คิดอยู่ตั้งนานว่าจะทำคลิปที่เกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยในสหรัฐอเมริกาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะเยอะที่เยอะด้วยเพราะว่าอย่างอย่างที่เราอยู่ Woodland Hills เนี่ย ซึ่งอย่างที่ทราบเราห่าง Los Angeles ประมาณยี่สิบกว่ากิโลห่าง downtown ของ Los Angeles ประมาณยี่สิบกิโลนะคะแล้วก็มันก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตค่อนข้างเยอะมีทั้งร้านที่เป็น Asian เอ่อ Asian market ซึ่งเป็นของชาวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เขาก็จะมีอาหารไทยสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทยโน่นนี่นั่นเขาก็จะมีมาแบบ เอาเข้ามาขายมีมาจากเวียดนามจากลาวจาก ญี่ปุ่น จากเกาหลีประมาณนั้นแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นในในของเวียดนามค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าอาหารการกินของพวกเรามันไม่ได้ต่างกันมากนะคะแต่ว่าเราก็มีไปมาสินค้าของที่นี่วันนี้คุณผู้ชมตามเราไปดูนะคะว่าราคาของสินค้าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะโอเค ตอนนี้เราเดินออกกำลังกายแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศของบ้านเมืองของผู้คนที่นี่ว่าเขาอยู่กันอย่างนี้คือด้วยความที่ว่าที่นี่มันไม่มีหิมะนะคะจริงๆตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวมาได้เดือนกว่าแล้วตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าองศานะคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูเนี่ยก็คือบ้านเรือนคนที่นี่จะเป็นแบบ หลังไม่ไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้เอ่อเป็นสองชั้นนะคะเป็นบ้านชั้นเดียว จะเป็นส่วนมากนะคะอันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินชมซึ่งก็ห่างจากบ้านเราอยู่นิดหน่อยคือใน area เดียวกันตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Woodland Hills นะคะเป็น Valley เป็นชุมชนของคนที่อยู่แบบอ่าเป็นหุบเขาเป็น Valley นะคะเราพาคุณผู้ชมเดินชมไปรอบๆวันนี้ ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยซึ่งเขาเป็นเจ้าของร่วมกับชาวเวียดนามคุณผู้ชมตามเราไปดูนะคะโอเคค่ะ ค่ะคุณผู้ชมดูอันนี้บ้านเรือนคนนะคะ เราพาคุณผู้ชมดู เนี่ยอย่างตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีคนพาสุนัขมาเดินเล่น ด้วยความที่ว่าอย่างที่นี่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ บ้านเรือนคนข้างบนนู้นก็จะเป็นหุบเขาเป็นภูเขาเป็นเนินเขานะคะ แล้วก็บ้านเรือนคนก็จะประมาณนี้ ค่ะ อันนี้ที่เราอยู่คือ Woodland Hills มีประชากรประมาณแสนกว่านะคะ แต่ด้วยความที่ว่ามันติดกันไปหมดนะคะ มันก็จะ มันก็จะเอ่อต้องดูเขตการปกครองของเขาซึ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาจะมีเป็นเขาเป็นเอ่อเอ่อชุมชนเป็นชื่อเมือง ซึ่งจะติดกันเป็นพืดไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมดูอันนี้คือขยะในแต่ละบ้าน นะคะเขาก็จะมาวางแบบนี้อย่างที่เราเคยทำคลิปมาก่อนว่าการแยกขยะแล้วก็นำขยะไปขาย ค่ะ บ้านเรือนคนสะอาดสะอ้าน อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วแหละ บ้านเรือนคนส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือฟุตบาททางเดินทางเท้าเขา เขาก็จะทำแบบนี่นะคะ แต่ว่าไม่มีคนมาทำความสะอาดนะคะ คือบ้านใครบ้านมัน เขาก็จะทำความสะอาด แล้วก็จะมี gardener ซึ่งเป็นชาวเม็กซิกันซะส่วนมาก มารับจ้างทำความสะอาด เก็บกวาดใบไม้ตัดแต่งต้นไม้ซึ่งอเมริกันชนจริงๆ ไม่ค่อยทำส่วนมากเป็นเม็กซิกัน ซึ่งพูดด้วยจะไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าเขาไม่พูดภาษาอังกฤษกัน โอเคค่ะ อันนี้นอกเรื่องนะคะ พาคุณผู้ชมนอกเรื่องดูบรรยากาศของคนอเมริกัน เขาก็ว่าเนี่ยอย่างอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเขาก็เอามาทิ้ง นะคะ ซึ่งเราจะเห็นทั่วๆไปคือเอ่ออะไรก็ตามที่เขาไม่ใช้แล้วเขาก็จะเอามาทิ้ง อันนี้เป็นที่นอน บางทีมีแบบโซฟาชุดรับแขกใหม่ๆเลยนะคะ เขาไม่เขาไม่ใช้กันเลย เขาไม่ใช้แล้วเขาก็เอามาทิ้ง อันนี้ก็คือทางเดินที่เราเดินแทบจะทุกวัน เราก็จะสลับไปมา อันนี้นอกเรื่องพาคุณผู้ชม นอกเรื่องก่อนที่จะไปตลาดไทย กันอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ แต่อยากให้เห็นชุมชนที่นี่ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็น เอ่อเอ่อคนที่มีอายุไม่ค่อยเห็นเด็กๆวัยรุ่นกันเท่าไหร่ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปตลาดไทยกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินชมนะคะ ซึ่งจริงๆอย่างที่เราบอกตรงนี้มันก็จะเป็นเป็นเนินเขา นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น บ้านเรือนคน แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นเขา ซึ่งตรงนู้นก็จะเรียกว่าเป็นเวสต์ฮิลล์ซึ่ง Los Angeles จะไปทางด้านนี้นะคะ ผ่านหน้าบ้านเรา ก็คือมันไปได้หลายเส้นทางนะคะ แต่ว่ามันจะออกทางเวนทูราแล้วก็ไปเบี่ยงเข้ากับตรงที่จะไปแซนตาโมนิกา ไปมาริบูนะคะ อันนี้เรานอกเรื่องเราแบบจะไปตลาดแหละ แต่ว่าเราอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปกับเรา อันนี้คือต้นไม้สีสันสวยงาม บ้านเรือนคนของที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีต้นไม้กัน อันนี้เป็นดอกไม้แห้งๆ สวยงาม เป็นเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าสีสันสวยดอกเล็กๆ เป็นสีชมพู บ้านเรือนคนด้านขวามือเราก็จะเป็นเนินเขา ซึ่งที่นี่เขาเรียกว่าเป็น Woodland Hills นะคะ คือเป็นชุมชนของคนที่อยู่ท่ามกลาง Valley คือเป็นเวิ้งเป็นหุบเขามี inland คือมีพื้นแผ่นดินบ้างนะคะ อันนี้คือเราเดินเราอยากจะพาคุณผู้ชมเดินเข้ามาทางด้านนี้ ซึ่งเราก็คิดอยู่ตั้งนานว่าเราอยากทำคลิปที่เกี่ยวกับชุมชนที่เราอยู่อาศัยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกามันก็มีห้าสิบรัฐเนาะ รัฐเล็กรัฐน้อยรัฐใหญ่รัฐในเมืองรัฐที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรัฐแบบชนบทรัฐของเอ่อ เอ่อมันมันมันแบ่งระดับของรัฐต่างๆนานาไปแต่ว่า ก็แล้วแต่ว่าใครจะอยู่รัฐไหน ส่วนเราอยู่ ที่ California นะคะ ซึ่งก็จะมีคนไทยอยู่ค่อนข้างเยอะ อันนี้บ้านเรือนคนเวลาตอนนี้ประมาณเกือบเกือบจะเก้าโมงนะคะแปดโมงกว่า ค่ะ แบบนี้ ชุมชนคนก็ จะประมาณนี้ ค่ะด้านโน้นจะเป็นภูเขา นะคะคุณผู้ชมดูตรงโน้นก็จะเป็นภูเขา ค่ะเห็นตรงโน้น ก็จะขึ้นไปบนเนินเขาซึ่งข้างบนข้างบนมันจะมีทางลงมา ประจบกันเช่นเดียวกันมันเป็นเนินเป็นภูเขาเล็กๆเป็นเนินเขาเล็กๆมีบ้านเรือนคนแล้วก็มีทางขึ้น ทางขึ้นด้านโน้นแล้วก็มาลงด้านนี้แล้วก็จะออกด้านนี้มันมันเหมือนเป็นแบบ เป็นแบบเอ่อโค้งๆนะคะ อันนี้ดอกผกากรอง บ้านเราสมัยเป็นเด็ก สวยงามสีสันก็จะสวยงามประมาณนั้น นะคะ ใช่ ใช่ ว่านหางจระเข้เขาก็มีนะคะ ค่ะอันนี้เราก็จะเข้าบ้านเราแล้วคุณผู้ชมดูบ้านของบ้านเรือนคนแต่ละหลัง จะประมาณนี้ใหญ่โต โอ่อ่ากันแล้วก็ ค่ะถนนหนทางเขาก็สะอาดสะอาดนี่ไม่ได้มีคนมาเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะขยะก็ถึงเวลาก็จะมีรถมาเก็บขยะ บ้านเรือนคนหลังใหญ่มาก ค่ะอันนี้เรานอกเรื่องนะคะ ค่ะโอเคคุณผู้ชมกลับบ้านกับเราเลย เราอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศของที่นี่ เป็นแบบนี้ซึ่งห่างจาก Los Angeles ประมาณเกือบสามสิบกิโลนะคะห่าง downtown แต่ว่าเราก็มีผ่านไปบ้างแต่ว่าเรายังเราเข้าไปใน Los Angeles แล้วแหละคำว่า Los Angeles มันก็มีหลายส่วนเนาะเป็นทั้งส่วนที่เป็น ฮอลลีวูดบูเลวาร์ดเป็นถนนซันเซ็ตเป็นถนนฮอลลีวูดซะส่วนมากเพราะว่าแฟนเขาเคยอยู่นอร์ทฮอลลีวูดนะคะเราก็เคยไปดูบ้านเขาแล้วก็ไปที่เขาเรียกว่าเป็นฮอลลีวูดเอ่อเอ่อ Walk Frame Walk Frame อะไรประมาณนั้น ค่ะคุณผู้ชมดูบ้านเรือนคน สวยงาม หลังใหญ่ อันนี้เป็นเนินเขานะคะ นู่นเราเดินมาจากทางด้านโน้นค่ะ อันนี้บ้านเรือนคน ซึ่งเขาก็จะใกล้ๆใกล้ๆจะเป็นเทศกาลอ่า Thanksgiving นะคะ คือขอบคุณพระเจ้า ยี่สิบแปด พฤศจิกาทุกคนเขาก็จะมีเตรียมข้าวเตรียมของบ้าน บ้านบางหลังก็จัดเตรียมทำหน้าบ้านเพื่อที่จะให้ควบคู่ไปกับ Thanksgiving แล้วก็เป็นคริสต์มาสไปในตัวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดไทยซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อบางรักนะคะ บางรักซูเปอร์มาร์เก็ต โอเคนะคะ คุณผู้ชมเจอกันค่ะ แต่ปกติเราจะเดินเส้นทางนี้แล้วเราก็จะมาเส้นทางนี้จะเป็นส่วนมาก ซึ่งตะกี้เราลงมาจากตรงนี้ซึ่งมันเป็นเนินเขานะคะค่ะคุณผู้ชมบ้านเรือนคน อันนี้ก็ก็ไปขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ อันนี้หมดเทศกาลเลือกตั้งนะคะ บ้านที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาจะสนับสนุนแฮร์ริสกันออกนอกหน้าเลยด้วยความที่ California นะคะ เขาสนับสนุนพรรคริพับลิกันโอเคค่ะ บ้านเราก็จะเลี้ยวขวาข้างหน้า โอเค ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือบ้านเรา ถ้าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ ไม่ได้เห็นบริเวณข้างนอกนะคะ บางคนก็อาจจะเห็นอันนี้คือบ้านเรานะคะ ซึ่งถ้าเราจะไป Los Angeles เราก็จะไปด้านโน้น ไปด้านโน้นแล้วก็จะไปทางเมืองเวนทูราได้ แต่ว่ามันก็จะเบี่ยงไปใช้เส้นทางไป Los Angeles มาริบูค่ะ อันนี้ก็คือบ้านเรา <laughs> ค่ะมาถึงแล้ว แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตลาดไม่ใช่ตลาดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยที่เขาร่วมทุนกันกับชาวเวียดนาม ซึ่งเคยคุยกับเขา เขาก็เคยอยู่ที่นี่มาประมาณ สี่สิบ กว่าปีนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตคุณผู้ชมเข้าบ้านไปทำอาหารเช้าทานก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดตลาดไทยหรือซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยนะคะ โอเคนะคะ